เสียงจากชาวบ้านคือ KPI ของทหาร ล่วงเข้าสู่เดือนตุลาคมไม่กี่วัน แต่ผู้บัญชาการเหล่าทัพหลายท่านที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ ก็เริ่มทำงานโชว์ผลงานทันที เพราะสถานการณ์ชายแดนยังร้อนระอุไม่สามารถวางใจได้ เริ่มจากพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือที่เริ่มโชว์ผลงานก่อนใคร ด้วยการเข้ารื้อบ้านสามหลังที่รุกล้ำบ้านชำรากจังหวัดตราด ซึ่งถือเป็นการประเดิมเก้าอี้ผบทรได้อย่างสวยงาม แต่หลังจากนั้นดูเหมือนท่านจะแผ่วไป เพราะพอชาวบ้านถามถึงเรื่องการรื้อคาสิโนที่รุกล้ำบ้านทาเส้น ท่านผบทรก็ยังไม่ตอบให้ชัดว่าจะเข้าไปทุบเฉพาะส่วนที่รุกล้ำหรือจะทุบทิ้งทั้งหมด ซ้ำยังมีข่าวว่าจะมีการเสนอให้ใช้คาสิโนเป็นอาคารตรวจการร่วมกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาทำให้ถูกถล่มเละว่าทำไมท่านถึงไม่ทุบทิ้งไปเลย มัวเกรงใจหรือกำลังรออะไรอยู่กันแน่ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่อง สิบเจ็ด จุดที่กัมพูชามีการรุกล้ำอธิปไตยตลอดแนวชายแดนจันทบุรีตราด ซึ่งเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่กองทัพเรือต้องตอบโจทย์ชาวบ้านให้ได้ ส่วนผบ.เหล่าทัพคนใหม่อีกคนที่ทำผลงานได้เข้าตาคือ บิ๊กคิมพลอากาศเสกสรรคันธา ผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่ประกาศตั้งแต่วันที่เข้ารับตำแหน่งว่า ตนไม่คิดว่าจะมีการเลี้ยงฉลองการรับตำแหน่ง หรือรับการแสดงความยินดีใดๆ ในขณะที่ยังมีพี่น้องทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เพื่อรักษาอธิปไตยอยู่ทุกวัน ทุกคืน และสิ่งแรกที่จะกระทำคือ จะสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ทันที เมื่อรับคำสั่ง และคิดว่าเราไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ถ้าเราต้องการสันติภาพ เราต้องพร้อมรบ ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศ จากนั้นบิ๊กคิมยังเร่งเครื่องลงพื้นที่กองบินสามสระแก้วและกองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี พร้อมกำชับให้กำลังพลเตรียมป้องกันการโจมตีด้วยโดรนขนาดเล็ก และอาวุธยิงโจมตีระยะไกล ก่อนจะไปตรวจความพร้อมของเครื่องบินรบรุ่น เอฟ ห้า ที เอช ที่ผ่านการอัปเกรดมาใหม่ หลังผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานถึง สี่สิบ กว่าปี พร้อมทั้งตั้งไข่ยักษ์โชว์ให้ลุงข้างบ้านดูด้วย ซึ่งการขยับเดินเกมเร็วและสไตล์อันดุดันของบิ๊กคิม ถือว่าถูกใจชาวบ้านไม่น้อย อีกคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือ บิ๊กไก่ พลโทวรยศเหลืองสุวรรณ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งมาสารงานต่อจากแม่ทัพคนเก่า ซึ่งท่านชอบทำงานแบบปิดทองหลังพระ ทำให้ชาวบ้านพากันบ่นว่าไม่เคยเห็นหน้าท่าน แต่แม่ทัพไก่กลับมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป เพราะคืนแรกหลังจากรับตำแหน่ง ท่านก็แอบซุ่มเงียบไปตรวจเยี่ยมการทำงานของชุดชรบที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว กลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งมีแม่ทัพภาคที่หนึ่งมาลงตรวจพื้นที่ในจุดหลักที่เป็นปัญหาด้วยตนเอง และวันรุ่งขึ้น แม่ทัพไก่ก็ลงพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งถือเป็นการลงพื้นที่ตรงจุดที่เป็นใจกลางของปัญหาเป็นครั้งแรก ท่ามกลางการจับจ้องของสื่อมวลชน และชาวบ้านที่มารอฟังคำตอบทั้งสองหมู่บ้าน แม้จะยังดูเคอะเขินในการตอบคำถามสื่อ และยังมีอาการเขินอายเวลามีชาวบ้านโผล่เข้ามากอด หรือจะเอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวให้ด้วย แต่แม่ทัพไก่ก็ถือว่ามีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับชาวบ้าน ที่เขารอฟังคำตอบจากแม่ทัพภาคที่หนึ่งมานาน ถ้าได้เปรียบก็พร้อมดำเนินการทันที เป็นคำมั่นของแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ เมื่อถูกสื่อถามว่าจะเริ่มผลักดันชาวเขมรออกไปเมื่อไหร่ ซึ่งแม้จะยังไม่ได้มีการระบุวันและเวลาที่แน่ชัด แต่ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ชาวบ้านได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากปากแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ส่วนอีกคนที่ถูกจับตามองไม่แพ้กันคือ บิ๊กเติง พลโทวีรยุทธ์ รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สอง ต้องยอมรับว่าบิ๊กเติงมีแรงกดดันอย่างมหาศาล เพราะต้องมารับตำแหน่งต่อจากแม่ทัพกุ้ง พลโทบุญสินพาดกลาง ที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในการยึดคืนจุดยุทธศาสตร์คืนได้ถึง สิบ จาก สิบเอ็ด จุดมาจากกัมพูชา รวมถึงบุคลิกอันห้าวหาญที่ท่านกระทำใส่ศัตรู และการเป็นนายทหารที่สมถะติดดิน ซึ่งสามารถยึดครองหัวใจของมวลชนได้อย่างล้นหลาม กลายเป็นกระแสรักชาติที่สร้างปรากฏการณ์บุญศีลฟีเวอร์ ที่คงไม่มีนายทหารคนใดทำได้อีกแล้ว แต่ข้อได้เปรียบของบิ๊กเติงคือ การได้ร่วมทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับแม่ทัพคนเก่ามาโดยตลอด รวมถึงเส้นทางชีวิตราชการที่อยู่ในถิ่นอีสานใต้มาตลอดชีวิต ทำให้เรื่องฝีมือและประสบการณ์ในการทำงานไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในเรื่องของบารมี บิ๊กเติงคงต้องสร้างขึ้นมาเอง และสิ่งที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้ดีที่สุดก็คือ ผลงานนับจากนี้นั่นเอง และยามนี้ก็เริ่มมีบททดสอบเกิดขึ้นในยุคของท่านแล้วก็คือ การเปิดเผยข้อมูลว่า ปราสาทคณาที่อยู่ในเขตอธิปไตยไทย แต่ถูกทหารเขมรเข้ายึดครองมานาน และฝั่งเขมรยังสร้างบันไดขึ้นมา พร้อมทั้งโปรโมทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ซึ่งเรื่องนี้กองทัพภาคที่สองควรทำความจริงให้สิ้นสงสัยว่า ปราสาทคณาถูกเขมรยึดไปจริงหรือไม่ และหากถูกยึดไป เราจะเอากลับคืนมาได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของทั้งสองผบ.เหล่าทัพและสองแม่ทัพภาค ยังเป็นเพียงบทเริ่มต้นเท่านั้น พวกท่านยังมีเวลาอีกมากในการพิสูจน์ผลงานในตำแหน่งหน้าที่ของตนเอง แต่โปรดอย่าลืมว่าในยุคปัจจุบัน คนที่ให้คะแนนท่านไม่ได้มีเพียงผู้บังคับบัญชาที่มีตำแหน่งเหนือกว่าท่านเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะประเมินผลงานของพวกท่าน ผ่านสื่อมวลชนและสื่อโซเชียลมีเดียด้วย ดังนั้น ดัชนีชี้วัดผลงานหรือ KPI ของทหารในปัจจุบัน จึงอาจไม่คำนึงถึงแต่ปัจจัยภายในกองทัพได้อีกต่อไป แต่คำชื่นชมหรือเสียงติติงของชาวบ้านก็ถือเป็น KPI ได้เช่นกัน แล้วท่านที่รับชมคิดเห็นว่าอย่างไร ณ วันนี้ท่านชื่นชอบผลงานของผบ.เหล่าทัพ หรือแม่ทัพคนใดมากที่สุด